ตื่นเต้นครับทุกคน สวัสดีครับ ธรภูพิพัฒน์นะครับ Best Social Media มิสเตอร์ Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ Road to มิสเตอร์ Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้พบกันนะครับ น้องๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ที่จะได้พบกันที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ อ่าเป็นคิวของ มิสเตอร์ Universe ศรีสะเกษนะครับ ก็คือน้องน็อตนะครับ ที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับ สัมภาษณ์กันแบบสดๆ เรียกได้ว่า Special Live Talk เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่เราจะได้พูดคุยกันนะครับ ก่อนที่จะเข้ากองในวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเบื้องต้นแล้วทอนก็ได้พูดคุยสัมภาษณ์กับหลายๆ จังหวัดไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่อ่าหน้าเฟซของทอนนะครับ ก็คือ ทอนกองกวีนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยว ก็จะมาตัดคลิปแล้วก็มาแปะไว้ที่เพจนะครับ ทอนนะครับก็เข้ามาเป็น หนึ่งในทีมแอดมินของเพจ มิสเตอร์ Universe Thailand นะครับ ที่จะมาช่วยทางด้านของโซเชียลมีเดีย support ทางด้านโซเชียลมีเดียของปีนี้นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับบริบทของทอนในการเป็น มิสเตอร์โซเชียลมีเดียในปีที่แล้วนั่นเอง สำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะพูดคุยกับน้องศรีสะเกษนะครับ นั่นก็คือน้อง น้องน็อตนั่นเองนะครับ น้องน็อต ไม่ทราบว่าตอนนี้น้องน็อตมาหรือยังนะครับ น้องน็อตเข้ามายังเอ่ย มาแล้วนะครับ น้องน็อตมาแล้ว มาแล้วนะครับน้องน็อต
สวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องน็อต เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว ตื่นเต้นมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ก็
Road to มิสเตอร์ Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ กับน้องน็อตครับ น้องน็อตมิสเตอร์ Universe
สวัสดีครับ ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะครับ แนะนำตัวมาอย่างเป็นทางการหน่อยครับ เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
ช ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับน็อตธีรยุทธ์ครับ เอ็ม ยู ที ห้าสิบหกครับมาจากอ่าเป็นตัวแทนของศรีสะเกษครับผมตอนนี้อยู่ที่ระยองครับอาศัยอ่าเรียนอยู่ที่วิทยาลัย ไอ อาร์ พี ซี ครับผม
อืม ไอ อาร์ พี ซี นี้คุ้นๆเหมือน ชื่อปูนอะไรสักอย่างปะ
ไอเป็นพวกโรงงานอ่าโรงงานแก๊สโรงงานกลั่นน้ำมันอะไรพวกนั้นครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เออเออเออใช่ใช่อ๋อใช่ชุดสีฟ้าฟ้านะใช่ไหมวิไลเหมือนเคยเห็น
ใช่ครับ พวกชุดสีฟ้าสีเทาอะไรประมาณนั้นครับ
อืม เราเรียนทางด้านไหนน้องผมอ่าพี่ออยมาให้มาให้กำลังใจเราแล้ว
อ๋อผม
อ่าน้อง น้องออยเพิ่งคุยกันเสร็จเมื่อกี้ใช่
ผมเรียนอยู่เอ่อเรียนแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อืม อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อืมสนใจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตอนเอ่อเริ่มสนใจตั้งแต่เมื่อมสามแล้วครับผมตั้งแต่มสองมสามคือตอนนั้นคือสนใจเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นคนติดคอมแล้วก็ติดโทรศัพท์ด้วยเราก็เรียนรู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะครับก็เลยแบบว่าเอองั้นเราไปทางนี้ดีกว่าประมาณนั้น
อืม ใช่ อืม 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 แล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้รับตำแหน่งทำยังไงถึงได้ไปรับตำแหน่งถึงบุรีรัมย์เลยมิสเตอร์ยูนิเวิร์สศรีสะเกษ
มันใช้ความพยายามอะไรหลายอย่าง คือเบื้องต้นคือผมก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไร เลยอะครับ ก็เราก็ต้องสู้ด้วยตัวเอง ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อืม
ก็ เรื่องหุ่นเรื่องอะไรอันนี้ผมน็อตยังไม่ได้ firm ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องการตอบคำถามหรือว่าการแบบว่าเข้าร่วมกับสังคมอะครับน็อตน็อตน็อตสู้เขาได้แน่นอนฮะเพราะน็อตเป็นคน friendly แล้วก็พูดง่ายครับ
อืม อืม จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะมาไลฟ์สดก็คือน้องน็อตเพิ่งกลับมาจากวิไลนั่นเอง ใช่ ฝนตกไหมที่นู่นฝนตกไหมระยอง
ฝนตกฝนตกครับระยองฝนตกแล้วก็
อ๋อ
ตกทั้งวันเลยแล้วแบบ เราจะกลับยังไงดีวะอะไรประมาณนั้นนะฮะ
เออ คือเชียงใหม่ก็ฝนตกพี่ไอซ์แล้วก็อ่าออยก็ฝนตกกรุงเทพ
ใช่เพราะว่า
อ่าระยองก็ฝนตกคือแสดง
ชลบุรี ระยองก็
ใช่ ฝนตกทั่วฟ้านะวันนี้ถือว่าฝนตกทั่วฟ้า
ฝนตกทั้งวันเลย
อืม อืม น้องออยมิสเตอร์ยูนิเวิร์สศรีสะเกษ
สุริ พี่ออยสุรินทร์ครับน็อตศรีสะเกษ
อ๋อเออเออใช่เราน็อต <laughs> เมื่อกี้คุยกับออยไง ยังยังติดออยอยู่โอเคเราคือน็อตมิสเตอร์ยูนิเวิร์สศรีสะเกษนะครับ
ครับ
อ่าเป็น คิดว่าอะไรที่ไป touch ใจมัดใจกรรมการได้จนได้รับตำแหน่งที่ผ่านมา
ผมว่าน่าจะเป็นการการพูดแล้วก็การตอบคำถามของผมเป็นส่วนหนึ่งอะครับ ก็ ในการพูดทัศนคติอะครับแบบ เราอาจจะดูเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่า เราพูดคุยกับคนคนโตแล้วก็แบบเข้าหาคนอื่นง่ายครับ แล้วแบบวิธีการใช้คำพูดนะครับประมาณนั้น
อืม
แล้วก็แบบพี่ในทีมงานนะครับ ส่วนเอ่อพี่ในทีมงานทุกๆคนก็น็อตเป็นคนแบบว่า friendly ใช่ไหมครับก็คุยกับทุกคนเลยแล้วแบบใครทำงานอะไรเงี้ยครับก็แบบคุยกันแบ่งปันความรู้ประมาณนั้น แชร์ประสบการณ์ว่าเออเรามาจากที่นี่เรามีแบบ
อืม
เราเป็นยังไงบ้างประมาณนั้นครับ
อืม กดดันไหมที่เป็นหนึ่งในทีมอ่า พีดีเบนอะ คิดว่า
ถามถามว่ากดดันไหม
อืม
ก็กดดันครับแต่ว่าพี่เบนซ์ให้กำลังใจตลอดฮะ เพราะว่าผมจะพูดอย่างหนึ่งคือผมเป็นเป็นคนน้อยใจผมเป็นคนน้อยใจเก่งมากแล้วแบบเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคน
ทำไมอ่ะ
ขี้น้อยอะครับแล้ว คือบางครั้งแบบบางบางครั้งที่แบบเออเราเห็นว่าเออคนนี้เขาได้อะไรเงี้ยแล้วทำไมเราไม่ถึงถึงไม่ได้บ้างแต่พอเราหันมาดูพี่เบนซ์
อืม
ว่า เออพี่เบนซ์เขาไม่เห็นได้อย่างที่เขาตั้งตั้งตั้งฝันไว้แบบทำไมเขาถึงไม่นอยทำไมเขาถึงยังอยู่ได้อะไรเงี้ยผมแบบเอองั้นเราก็เอาพี่เบนซ์เป็นตั้งตัวอย่างแล้วก็แบบทั้งพ่อแม่ทั้งพี่สาวอะไรเงี้ยก็แบบช่วยพูดว่าเออเรา
อืม
เราแบบเขาพูดไงอะประมาณว่า ก็อย่าไปไปน้อยใจในบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เราไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวสักวันมันก็ได้ขึ้นมาเอง
อืม การเดินทางไปประกวดที่บุรีรัมย์เป็นไงบ้างสนุกไหมเก็บตัวกองที่บุรีรัมย์
สนุกแบบสนุกมากเลยครับแบบ คือไปวันแรกคือละลายพฤติกรรมหมดเลย
นะ
คือมีคนหนึ่งที่ที่ที่กองอะชื่อว่าพี่แบงค์เป็นช่างแต่งหน้าครับเขาเป็นคนที่ตลกมากแล้วแบบละลายพฤติกรรมเราไปวันนั้นเลย
อืม
<laughs> แบบ
ใช่ใช่คนนี้ไหมที่ว่าใช่คนที่กำลังคอมเมนต์ไหมว่าน้องแบงค์ใช่คนนี้ไหม
แบบละลาย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเออเออเออพูดพูดเลยพูดเลยพูดต่อเลย
นั่นแหละแบบ พี่แบงค์พี่แบงค์เป็นคนตลกแบบ แล้วแบบตลกแบบตลกเรื่องทางน่ารักแล้วถึงแม้เขาจะเครียดอะไรเงี้ยเขาก็เอามา entertain เราแบบเหมือนวันแข่งครับเขาเห็นเออน้องๆในกองเครียดกันเขาก็เลยแบบว่าเออมาคุยแบบว่าเข้ามา
อืม อืม
take care แล้วแบบเออเป็นไงบ้างเขาก็จะทำให้แบบเราตลกขึ้นให้เรา
อืม
friendly แบบยิ้มมากขึ้นนะครับแบบไม่อยากให้เราเครียด
อืม
เหมือนวันแรกที่เราไปแข่งนะครับแบบ วันแรกที่เราไปแข่งแบบเราเครียดมากเลยเพราะว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำเป็นอันแบบโชว์ใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว น็อตอะเป็นคนที่เขินอายอยู่แล้วเพราะว่าขนาดอยู่บ้านนะน็อตยังไม่เคยแก้ผ้าลงมาจากบ้านเลย
อืม
<laughs> แล้วแบบขนาดพ่อแม่ยังไม่ค่อยเห็นน็อตแก้ผ้าเลยแล้วแบบ
อืม
เราต้องไปแข่งอย่างนั้นนะแล้วแบบบางทุกคนเลยนะทุกคนก็คืออายกันหมด แบบ
อืม
เราคิดในใจ เอาละเออเอาวะแก้ก็แก้ เออ
เออ
เออก็แบบแก้แล้วแบบพี่เขาก็ช่วยดูแล support ตลอดว่าเออ
อืม
อันไหนอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ช่วยช่วยดูแลตลอดพี่แบงค์นี่ช่วยดูแลตลอดแบบแล้วเขาอะอยู่
อืม
เหมือนเพิ่งไปถ่ายงานมาครับห้าวันเนี่ยเขาอยู่กับผมทั้งห้าวันเลยแล้วแบบเขาขยันมากนะแบบขยันมากแบบ
อืม อืม
ขยันจริงๆอะครับ ต้องตื่นเช้ามาเพื่อแต่งหน้าให้เราแล้วทำผมด้วยเป็นช่างแต่งหน้าไม่พอเป็นช่างทำผมอีก
เออ
ทำได้หลายๆอย่างจริง
อืม เตรียมความพร้อมยังไงบ้างที่จะไปในรอบประเทศแล้วเชียงใหม่เนี่ย
ถามว่าผมเตรียมความพร้อม
อีกไม่กี่วันเลยนะเนี่ยอืม
สิบสามวันสิบแปดวันมาครับ
เออไม่กี่วันอ่ะไม่กี่สัปดาห์
สองสองอาทิตย์ แบบ
เออ
ผมก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของหุ่นเพราะว่าผมเป็นคนผอมอะครับผมมัน
อืม
คือตอนเนี้ยน้ำหนักผมมาเจ็ดสิบแล้วแต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมเข้ามาครับผมยังน้ำหนักห้าสิบห้าเอง
อืม
ผมใช้เวลาประมาณสองเดือนเพื่อเพิ่มน้ำหนักอะครับแต่ว่าตอนนั้นแบบเราเพิ่มอย่างเดียวเรายังไม่แบบไม่ได้เล่น
อืม
weight ขนาดนั้นเรายังแบบ
อืม
เออแบบออกกำลังกายแบบมีเล่น weight บ้างเป็นส่วนน้อย เป็นส่วนน้อยครับแต่คือจะเป็นการควบคุมน้ำหนักให้น้ำหนักเพิ่มมากกว่าครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำหนักเจ็ดสิบแล้วก็เริ่ม
อืม
มาเล่น weight แล้วฮะถึงแม้มันจะเป็นเวลาระยะสั้นๆแต่ว่าผมก็จะเอาให้หุ่นมันดูแบบว่า body สวยประมาณนั้นครับแบบ body สวย curve สวยอะไรประมาณนั้นฮะแบบให้มันดูแบบว่าเราไม่ผอมแห้งเราไม่จมไปในกองครับ
อืม
แล้วก็เรื่องการตอบคำถามนี่ก็ เดี๋ยวถามแม่เอาครับแม่เป็นคนแม่เป็นคนพูดพูดแบบเพราะว่าแม่เป็นคนทัศนคอ่าทัศนคติดีครับแบบว่าถามได้ทุกเรื่องแล้วก็พูดคุยได้ทุกเรื่องครับก็การพูดของผมอะก็ได้ได้จากแม่เป็นส่วนมากเพราะว่าผมอยู่กับแม่ทั้งวันเลย
อืม อืม ดีคนเมื่อกี้น้องออยก็มีคุณยายเป็นเรียกว่า เบื้องหลังเราก็มีคุณแม่อืมที่คอย support ดีอ่ะ
ที่จริงที่จริงมันไม่ใช่แค่แม่คนเดียวผมจะพูดว่าแบบทุกคนที่อยู่กับผมอะครับอยู่กับผมในทุกๆวันเขาก็เป็นคนที่
ใช่
support ผมทุกคนทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งพี่ดีทั้งพี่เลี้ยงทั้ง แบบพ่อแม่อะไรเงี้ยคือเขาเป็นเบื้องหลังของผมทุกคนเลยครับจนแบบผมมาอยู่ในจุดยืนทุกๆวันเนี้ยฮะ ไม่ใช่แค่แบบในตัวผมคนเดียวคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือในตัวเราอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคนที่อยู่ด้านหลังครับ
อืม อืม
ก็เลยแบบเวลาเราทำอะไรเหนื่อยๆเราก็เลยจะหันไปดูว่า คนคนที่อยู่ด้านหลังเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ ผมก็แบบมีแรงสู้ขึ้นมาครับ
จริง อืม ย้อนไปในวัย วัยเด็กเนี่ยเราคิดว่าไหมว่าวันหนึ่งจะมายืนในบนเวทีประกวดอะไรแบบเนี้ย
ถามว่าแบบในวัยเด็กคือแบบผมก็เป็นคนชอบแบบดูหนังแล้วแบบชอบดาราหลายๆท่าน
อืม อืม
แล้วแบบเออสักวันหนึ่งเราแบบอยากไปอยู่ในจุดจุดนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับคือแบบผมก็มีรุ่นพี่เป็นพวกนายแบบอะไรพวกเนี้ยครับนางแบบแบบรู้จักแล้วแบบเราอายุยังไม่ถึงเราอายุยังน้อยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ก็อยากทำอ่ะมันตอนนั้นเราอยู่อายุสิบห้าเราแบบอยากทำมากเลยอยากทำแบบให้เขาเห็นอะไรเงี้ยแต่คือ
อืม
ยังทำไม่ได้อายุเรายังไม่ถึงเกณฑ์จนแบบมาถึงทุกวันนี้แบบมีคนช่วย support มีคนช่วยแบบเออดึงเราเข้าไปในวงการอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
เราแบบเออเราเราก็ทำได้นะเราถึงแม้เราอายุยังน้อยเรายังสิบเจ็ดเนี่ยเรายังแบบเออเรายังเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
จนแบบมาถึงตอนเนี้ยผมแบบโคตรดีใจเลย ที่เราแบบได้มาเป็นทั้งตัวแทนแล้วก็ได้ได้ได้มีคนรู้จักด้วยครับ
อืมหลังจากรับตำแหน่ง feedback ดีไหมที่ได้รับตำแหน่งแล้ว
feedback ดีไหมครับมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีทั้งแง่ลบแล้วก็แง่บวกอะครับ คือแง่บวกอะครับก็
อืม
ทุกคนก็คือต้อนรับหมดเลย open ทุกคนแบบยินดีกับเราแล้วก็ในแง่ลบอะครับผมมีครั้งหนึ่งคือจะมีคนหนึ่งที่เขา
อืม
recap อะครับคือแบบเขา
อืม
recap ในคือเขาดูทุกคนแล้วแบบว่าเออคนนี้น่าจะได้แทนผมอะไรเงี้ยนะวันนั้นผมรู้สึกน้อยมากเพราะว่าแบบมีพี่คนหนึ่งเขาส่งคลิปมาให้ดูอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม อืม
แล้วผมก็แบบเข้าไปดูตอนแรกก็แบบเออดูไปดูมาแล้วแบบเขาพูดประมาณว่าเราก็ไม่ได้มีข้อดีอะไรขนาดที่จะแบบสู้คนนั้นได้แต่คือผม
อืม
คือวันนั้นผมก็นอยไปทั้งวันเลยแบบ
เนาะ
เรียนเรียนไม่มีสติเรียนเลยครับแบบแบบว่าไม่มีสติเรียนจริงๆเลยคือ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีสติเรียนไม่แบบทำอะไรไม่ได้คือแบบเรานั่งซึมแบบวันนั้นเราเรียนอ่าเขียนแบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับผมก็นั่งซึมเลยแบบเรียนไม่รู้เรื่องเลยแบบเฮ้ยเราทำไม่ได้จริงๆเหรอวะเราสู้เขาไม่ได้จริงๆเหรออะไรประมาณนั้นแบบแล้วพอในนี้ปุ๊บเราก็
อืม
โดนแบบเราก็แบบลองให้เพื่อนพูด เออเราก็ไประบายกับเพื่อนนะครับเพื่อนก็แบบเออเราเราไม่ได้ต้องไปแคร์แค่คนเดียวเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในอยู่ในโลกอะครับเราก็แบบไม่ต้องแคร์หนึ่งคนที่อยู่ในโลกเหมือนกันเพราะว่า เรายังต้องแคร์กับคนอื่นอีกมากมายประมาณนั้นผมก็เลยแบบเออเราก็ต้องสู้อะเราก็ต้องแบบเก็บคำที่เขาพูดมาพัฒนาไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆว่าเออเราควรเพิ่มอะไรอย่างนี้เราควร อ่าเรียนรู้อะไรเพิ่มครับ
ใช่แต่แต่พี่ก็เชื่อมั่นนะว่าทีม พี ดี เบนน่ะต้องเห็นอะไรในตัวเราเพราะว่า พี ดี เบนน่ะเขาไม่ได้มองแค่หน้างานหรอกเขาต้องมองเบื้องหลังจริงๆอ่ะคะแนนห้องดำพี่เชื่อว่ามันสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันทำให้เห็นตัวตนของเราอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พี ดี เบนหรือว่าทางทีมงานเลือกคณะกรรมการเลือกมา ใช่ ถ้าไม่ดีจริง คิดว่ากรรมการคงไม่เลือกเรานะพี่ว่า
คือแบบตอนนั้นอ่ะ
จริง
คือตอนมันประกวดแบบ แปดคนสุดท้ายที่เขาเลือกกันอ่ะแบบผมก็อยู่คนสุดท้ายแล้วแบบมีแบบรุ่นพี่อีก สองคนที่แบบผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าไปแทนที่ผมแน่ๆแล้วแบบแล้วผมเป็นคนประกาศชื่อคนสุดท้ายผมโคตรตกใจเลยว่าเอ้าเราได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
เฮ้ยเราได้จริงๆเหรอวะเราแบบ
อืม
คิดในใจว่าพี่สองคนนะเขาน่าจะได้แทนเรานะอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ปุ๊บเราปลื้มปิ่มเราแบบวันนั้นพ่อแม่ไปเชียร์ด้วยผมก็เลยแบบ
อื
เป็นงานแรกที่แบบ
ม
ยิ้มอะครับ แบบยิ้มยิ้มแบบรู้สึกดีใจมาก
แล้วทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่เราล่ะตอนนั้น
คือ เราพูดยังไงครับคือ ตอนนั้นเราสู้เราสู้เขาได้แค่ครึ่งครึ่งเดียวคือแบบทั้งกองเชียร์ของเขาทั้งสองคนเลยประมาณนั้นครับทั้งกองเชียร์ทั้ง การพูดการอะไรอย่างเงี้ยฮะคือทั้งหน้าตาอะไรเงี้ยเขาอาจเขาสู้เขาแบบผมก็สู้เขาได้แต่แบบเราไม่ได้สู้ถึงขั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยเออเขาน่าจะได้แทนที่เราเนาะอะไรประมาณนั้นครับ แล้วแบบพอเราได้ปุ๊บเราแบบ เออเราสู้เขาได้อะไรเงี้ยฮะ
อื
ผมก็ตอนนั้นก็ดีใจมากครับ
ม ยังจำคำถามวันนั้นได้ไหมโดนถามว่าอะไร
คำถามวันที่ อ่าห้องดำหรือว่า
ได้รับตำแหน่ง วันวันที่ได้รับตำแหน่งเราโดนคำถามอะไร Final Question
เออเขาถามว่าจุดยืนของผมคืออะไรครับ
อืมแล้วจุดยืนของเราคืออะไรล่ะ เราตอบว่าไง
ก็คือตัวผมก็ตอบว่าก็คือตัวผมอะไรครับ ตัวผมก็คือในทุกๆวันนี้ที่จุดยืนของผมก็คือตัวผมนิสัยผมแล้วก็คนรอบข้างการ support ของคนการเข้าหาคนแล้วก็สังคมของคนครับนี่คือจุดยืนของผมฮะ ประมาณนั้นแล้วแบบว่า
อืม
ผมแบบเราไม่ได้มองจุดยืนแค่เราคนเดียวเรามองจุดยืนของทุกๆคนครับ เรามองแบบเราไม่ได้มองแค่เราอะต้องยืนอยู่แค่คนนี้คนเดียวคือเราต้องมองไปรอบข้างว่าเออคนเนี้ย สังคมเนี้ยต้องอยู่กับเราไปอีกนาน แล้วก็แบบทุกคนเลยที่อยู่กับเราแล้วเราเรียกว่าจุดยืนของผมทุกคนเลยครับเพราะว่าเขา support ผมหมดเลย
อืม
อะผมก็เลยเลือกว่าก็แบบ ก็เลยพูดว่าแบบเอออันนั้นนะคือจุดยืนของผมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเรามองไปด้านอื่นมันไม่ใช่จุดยืนแล้วแหละถ้าเราแบบเบี่ยงไปทางนั้นมันก็ไม่ใช่จุดยืนเราเราต้องเราก็คือคือในตัวเราเองนั่นก็คือจุดยืนของผมเองครับ
อืม คิดว่าไปในรอบประเทศเราคาดหวังไหมว่าจะ ได้ตำแหน่งไหนไหมหรือว่ามีเป้าหมายแล้วว่าอยากไปถึงตรงไหนหรือว่า ทำไมถึงอยากไปถึงขนาดไหนคิดว่าเรา แค่ไหนอ่ะ
ถ้าถามสำหรับผมนะคือผมก็ดูแบบทุกคนแล้วของของเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะทุกทุก
อืม อืม
ทุกจังหวัดอะแบบบางคนแบบโอ้คนนี้เขาหน้าตาดีเนาะคนนี้เขาหุ่นดีคนนี้เขาพูดดีอะไรเงี้ย คือถ้ามาเปรียบเทียบกับผมผมอาจจะแบบสู้เขาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าเราอายุยังน้อยที่ที่ผมพูดนะครับผมเน้นก็คือผมอายุยังน้อยผมอาจจะไปหาประสบการณ์ก็ได้หรือว่าผมอาจจะได้ก็ได้แต่คือเรายังมองไปสองแง่ว่า ประสบการณ์กับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าไปแล้วได้มิตรภาพเราได้อ่าเขาเรียกอะไรการตอบแทนของของทุกๆคนในในงานอันนั้นคือสิ่งที่เราได้ และความอ่าเขาเรียกอะไรครับที่ผมพูดไป ประสบการณ์ ผมอายุสิบเจ็ด ประสบการณ์ในด้านนี้คือยังยังน้อยยังไม่มีกับเขาถ้าเรามาในอายุประมาณเนี้ยอีกสามปีผมอายุยี่สิบผมอาจจะกลับมาคว้าชัยก็ได้ครับแล้วก็ ในการเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่างคือ ผมทุกคนมันเตรียมพร้อมแล้วก็ทุกคนมันคาดหวังจุดสูงสุดอยู่แล้ว ผมคิดในใจ แค่ top ห้าแค่เข้าไปสิบคนอะไรพวกเนี้ยคือผมก็ดีใจดีใจจะแย่แล้ว เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็หล่อในแบบของเขาทุกคนก็ดีในแบบของเขาอ่ะผมก็ดีในแบบของผมแต่ แค่จะทำให้คนอื่นมองเห็นในตัวผมยังไง แค่อยากว่าเราก็มีจุดเด่นในของเราเราแบบไม่ได้เราไม่ไม่อยากให้เขามองจุดด้อยอะเราอยากให้เขามองจุดเด่นที่เราส่งไปให้เขามากกว่า ว่าจุดเด่นเราคืออย่างนี้นะ จงมองเราสิจงรู้จักเราเข้ามาสิว่าเราไม่ใช่คน แบบคนด้อยเลย เพราะว่าที่ผมไปนั่งดู recap เขามา เขาบอกว่าผมขาด inner ผมขาดอารมณ์ผม เรื่องหุ่น คือจะพูดยังไงครับผมก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีแต่ว่า เรายังพัฒนาได้ไปอีกเรื่อยๆครับ คือคำพัฒนามันมันไม่มันไม่มีจุดสิ้นสุดอ่ะมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆพูดประมาณพูดอย่างนี้เลยคือมันเพราะเราอายุอายุยังน้อยที่ผมเน้นเลยอายุยังน้อยผมพูดบ่อยมากอายุยังน้อยแต่สำหรับสำหรับผมคือ ผมอยากพัฒนาไปเรื่อยๆผมไม่หยุดนิ่งแค่นี้แน่ ถึงแม้เราแบบ ถึงแม้เราจะทำทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามทุกคนมันต้องพัฒนาครับ
อืมคิดดีพี่ก็พี่เชื่อละทำไมถึง ถูกเลือกพี่เข้าใจละทำไมถึงถูกเลือกเพราะด้วย mindset ของเราดีมากๆจริงๆ คือด้วยความที่ว่าอายุอายุเราเรียกว่าน้อยที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเขารับสมัครสิบเจ็ดถึงสามสิบใช่ไหมล่ะแล้วเราอายุสิบเจ็ดปีคือ
ใช่ครับ
คือความคิดเราไม่ใช่สิบเจ็ดแล้วอะคือแบบจริงอะพี่ก็เลยคิดว่า ทางกองอะเลือกถูกแล้วแหละทำไมถึงเลือกเรา เข้าใจแล้วล่ะ เพราะว่ามันคือการประกวดเนาะแล้ว เลือกคือการเลือกก็คือการต้องเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดอะ จริงใช่ไหม
ใช่
แล้วพอเขาเลือกพี่ก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเลือกเราเป็นหนึ่งในทีมของบุรีรัมย์ ใช่ก็ก็คือตำแหน่งของมิสเตอร์ยูนิเวิร์สศรีษะเกษปีนี้ เข้าใจเลย เข้าใจคือจริงๆมัน มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกอะแต่แต่ก็เข้าใจนะพีดีเบนแล้วก็ทางเบื้องหลังทุกคน คิดว่า มีอะไรทัชใจแน่นอน คิดว่าน้องเข้ากองไปน้องก็น่าจะมีส่วนที่โดดเด่นนะ จริง แล้ว
แบบ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่พูดก่อนเลยดีกว่า
อ่า ก็คือในส่วนของหลังจากที่ โดนแสดงว่าเราค่อนข้างที่จะ โดน <laughs> ภาษามือมาโอเคก็คือเราก็โดน เราก็ต้องโดนกระแสเรื่องลบมาเยอะมากๆใช่ไหมดูจาก ที่ฟังมาก็คือแบบ ก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องนะครับคิดว่าน้องสู้แน่นอน
ขอบคุณครับ
คือ หลายคนอาจจะเคยมีคำว่าเปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงผลักดันอะไรอย่างนี้จริงๆพี่มองว่าถ้าเรื่องไหนที่มันทำ เรียกว่าแบบ ทำร้ายความรู้สึกเราก็อย่าไปเก็บมาคิดดีกว่าเราเลือกที่จะเสพแต่สิ่งดีๆดีกว่าพี่ว่าถ้าเราเสพแต่สิ่งดีๆมันก็ มีผลดีกับเรามากกว่าถ้าเรา ก็เหมือนการ ทานอะพี่เปรียบเทียบถึงการทานอาหารดีกว่าถ้าเราอยากสุขภาพดีก็ต้องเลือกกินอะไรที่แบบ อืมดีๆใช่ไหมถ้าเราอยากท้องเสียเราก็กินอันท้องเสียนั่นคือมันคือโดยตรงก็คือพี่มองว่าอยากให้เราแบบ เสพแต่ด้านดีๆดีกว่าแบบเอาพลังบวกเข้ามาเยอะๆดีกว่า ใช่ ไม่ต้องไปกังวลในเรื่อง
ได้ครับ
คือจริงมีคนรักก็ต้องมีคนชังเป็นเรื่องธรรมดาแต่การมายืนอยู่ที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเราก็ต้อง ใช่มันก็มีทั้งลั่น แต่ก็ต้องเลือกรับฟังที่ทำให้เราโอเคดีกว่าจริงทุกคนมีหมดแหละพี่ก็โดนใครก็โดนคือทุกคนไม่มีใครโดนไม่มีใครไม่โดน ใช่อยู่ที่เราว่าจะเลือกเสพ ใช่แล้วก็หยัดยืนในตัวเราสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ค่ะจริงต้องให้กำลังใจน้องมากๆน้องยังเล็กอยู่ เพิ่งสิบเจ็ดเองทุกคนต้องให้กำลังใจน้องเยอะๆจริง
แล้ว ในกองมีเด็กสองคนของไออีสานใต้ครับมีผมกับไอเพื่อนผมอะตอมสองคนสิบเจ็ดเท่ากันเลย
อ๋อเออเออเออใช่เออลืมอายุน้อยเหมือนกันเออจริงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวทอล์กกับอะตอมใช่น้องอะตอมก็ มา อ่า inbox มา survey นิดหน่อยแล้วแหละอืมว่าพรุ่งนี้ประมาณไหนใช่
ผมเพิ่งรู้ข่าวแบบตอนตอนตอนเที่ยงนะแบบพี่เลี้ยงเพิ่งทักมาเดี๋ยววันนี้ต้องไปไลฟ์สดแล้วผมก็เอ๊ะไลฟ์สดอะไร
อืม ใช่ มันก็คือแบบจริงๆพี่ก็ อ่าไลฟ์กับหลายๆจังหวัดที่ผ่านมา ถ้าเราได้ย้อนดูก็คือใช่ แล้วก็ วัน เหมือนเมื่อวานไหมเมื่อวานอ่าน้องอะไรนะ อ่าผู้จัดการเวฟใช่ไหมผู้จัดการเวฟก็มาคอมเมนต์ในไลฟ์สดของเมื่อวานแล้วก็ก็เลยว่าอ่าขอคิวหน่อยนะทีมอ่าคิวบอยอีสานใต้อะไรเงี้ยว่าเออ แล้วก็พอมาวันนี้ก็เลยคือดีลกันเลยว่าเอออ่ะโอเคเคลียร์ตารางให้เลยว่ายังไงยังไงก็เป็นว่าวันนี้สองคนพรุ่งนี้สองคนไงก็เลยได้คิวมาประมาณนั้นใช่
เยอะ คิวบอลอีสานใต้นี่คือแบบคนอีสานอีสานใต้คือแบบมีแต่สิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็แบบมี คือสิบเจ็ดสองคนสิบแปดหนึ่งคนแล้วก็ยี่สิบสี่คนหนึ่ง
ใช่ อืม
คิวแบบอายุน้อยจริงๆเรามาในในทีมนี้
ใช่ ก็ต้องบอก ก็ต้องบอกว่าคิวบอยจริงๆเป็นคือแบบว่าพออยู่รวมกันเป็นบอยแบนด์เลยแบบ คือแบบโอป้าโอป้าแดนอีสานใต้เลยเป็นทีมที่แบบว่าปีนี้เออทีมโอป้าอีสานใต้คือแบบก็เลยต้องให้ฉายาอย่างนั้นจริงๆเพราะแบบภาพรวมมันออกมาอย่างนั้นจริงๆก็แบบว่าความสดใสเนาะเออเข้าไปในกองก็คิดว่าต้องแจกความสดใสให้แฟนคลับทุกคนหรือว่าแจกความสดใสให้เพื่อนๆร่วมกองเนาะ ใช่ ไหนดูเลย ต้องดูเวลาด้วยอ๋อสับแปด อ่า ในปีนี้เราจะไปเก็บตัวกันที่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่
ใช่ครับ
ถ้าถ้าน้อง น้องน็อต เปรียบตัวเองเป็นสัตว์หนึ่งชนิดได้น้องน็อตอยากเป็นสัตว์ชนิดใด
ผมเหรอ
อืม
ผมคง
เพราะเหตุใด
อยากเป็นปลามั้งครับเพราะว่า ปลามัน อยู่ไม่ไม่สิ้นสุดนะครับมันอยากไปที่ไหนก็ได้อยาก ไปตรงไหนก็ได้ครับประมาณนั้นแล้วแบบ เราจะไปอยู่จุดสูงสุดก็ได้เราจะอยู่จุดต่ำสุดก็ได้ครับ
อืมปลานั่นเอง
แบบว่าเพราะว่า ปลามันไปได้ทุกที่ไปไปที่จะไปที่ไหนก็ได้ครับแบบเราก็แบบอยากไปทุกที่อยาก อยากไปรู้จักสถานที่อื่นๆอยาก ไปไขว่คว้าสถานที่อื่นๆอยากรู้จักให้มันมากขึ้นไม่ใช่แบบเราอยู่แคบในที่ที่เดิมเราอยาก รู้แบบเอ่อวัฒนธรรมศิลปกรรมอะไรประมาณนั้นแบบให้มันมากขึ้นแบบว่าเออเราควรเราควรรู้มากกว่านี้อะครับแบบปลามันก็ไปได้ทุกที่มันจริงๆครับมันไปได้ทุกที่มันเจอได้ทุกที่อะครับแล้วก็ ปลาบางตัวก็อยู่ต่ำสุดบางตัวก็อยู่สูงสูงสุดแล้วก็ ไม่เคยพบไม่เคยเจอประมาณแบบเออพอเจอปุ๊บแม่ง ใช่ว่ะปลาตัวนี้แบบแม่งมหัศจรรย์อะไรประมาณนะครับแบบ พอไปเจอปลา ใต้น้ำลึกอะไรเงี้ยแบบเจอขึ้นมาปุ๊บปลาตัวนี้สวยปลาตัวนี้ มีสิ่งแปลกมีอะไรให้น่าดูมากขึ้นครับ ก็เลยอยากเป็นปลาดู
อืม
ปลาชนิดอะไรก็ได้ครับไม่ไม่ได้จำกัด
อืม ใช่
ไม่ได้จำกัดเลยแต่คือ
ถ้า ใช่
อยาก
ถ้าเป็น
อยากไปท่องมหาสมุทร
เนาะ อืมต้องมาหาแต่ถ้าเป็นปลาสูงสุดนี่พี่คิดว่าต้องเป็นปลาสวรรค์แน่เลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่น่ามี
ไม่น่าใช่นะถ้าเป็นปลาสวรรค์มันจะอร่อยเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว ความพร้อมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาไปสัก ประมาณสักเจ็ดสิบครับอีกสามสิบนี่คือเรื่องหุ่นหมดเลย
เจ็ดสิบ
ใช่ครับเพราะว่า
ทำไมอ่ะกังวลเรื่องทำไมต้องกังวลหุ่น
เรื่อง เรื่อง เอ่อหุ่นผมไม่แบบ สู้เขาไม่ได้จริงๆคือหุ่นผมเป็นคนหุ่นหุ่นลีนนะครับแบบ ไม่มีกล้ามไม่มีกล้ามเนื้ออะไรประมาณนั้นเราเพิ่งเราเพิ่งมาเล่นภายในแค่สามเดือนสองเดือนนี่คือเรากินกินเพื่อให้น้ำหนักเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนี่คือเราออกเรามีเวลาออกแค่สามอาทิตย์ก็คือเดือนตุลานี้เรามีเวลาออกแค่สามอาทิตย์ผมก็เน้นไปเรื่องที่ออกกำลังกายทุกทุกทุกวันเลยครับผมจะมีหยุดแค่วันพุธกับวันเสาร์
อืม อืม
คือวันพุธกับวันเสาร์เนี่ย <laughs> เคลียร์การบ้านนะ อันนี้คือพูดตรงๆเลยเคลียร์การบ้านแล้วก็
อืม อืม
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์อาทิตย์เนี่ยครับคือออกกำลังกายฮะหมดเลย คือเลิกเรียนปุ๊บแล้วก็จะไปนั่ง
อืม
นั่งกินข้าวก่อนแล้วก็แบบเรามาคำนวณว่าเออวันนี้เรากินอะไรกันบ้างเราใช้ เราต้องใช้พลังงานเท่าไหร่เราต้องต้องเล่นอะไรบ้างเราต้องเล่นท่าไหนเราต้องใช้แรง
อืม
เรากลับไปเราปุ๊บเราต้องกินอะไรเราต้องกินเราต้องดื่มนมเพื่อแบบไม่กระดูกแบบดื่มนมปุ๊บเราจะเพื่อรักษากระดูกให้แบบว่า
อืม
ให้กระดูกมันเสื่อมอะไรเงี้ยครับ แบบต้องผมก็เลยแบบลงทุนซื้อเวย์ตอนแรกเราก็ตอนแรกเราแบบไม่ไม่ไม่อยากกินเวย์หรอกเพราะว่าเออเราอยากกินแบบ อยากเอออยากอยากอยากกินแบบอาหารทั่วไปธรรมดาปกติแบบคนกินปกติเลยเพราะแบบคนที่เล่นเวทอะครับทุกคนเขาพูดว่ากินให้มันถึงกินให้มันได้อะไรเงี้ยแล้วก็กินเข้าไปอะกินให้อ้วนๆอะไรเงี้ยแบบแต่คือผมกินแล้วแบบ
อืม
กินแล้วมันก็ไม่อ้วนอะผมกินแบบกินแล้วน้ำหนักมันก็ไม่ขึ้นอะแบบตอนที่ผมอยู่แรกๆผมน้ำหนักห้าสิบห้าครับพี่แล้วแบบ
อืม อืม
โอ้ยแล้วแบบตอนตอนแรกๆเลยแบบห้าสิบห้าแล้วใช้เวลาแค่สองเดือนอะผมแบบ ตอนนั้นผมก็แบบกินแบบทนกินอาหารไปเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเวย์มากินใช่ไหมครับ ผมก็กินแบบปกติไปเลยแต่ว่าพอเราเริ่มมาหลังๆอ่ะเราจะเริ่มเล่นเวทแล้วผมก็เปลี่ยนอาหารใหม่เปลี่ยนวินัยใหม่หมดเลยตอนเช้าตื่นมาทำกับข้าวกินเองตอน